ค่า Index ของตัวเลนส์มีแบบไหนบ้างวันนี้เรามาทำความรู้จักกันค่ะ ค่า Index คือตัวกำหนดว่าตัวเลนส์ของเราจะมีความหนาหรือความบาง ยิ่งมีค่า Index เยอะๆ เลนส์ก็จะยิ่งดูบางมากขึ้น โดยค่า Index ที่เหมาะกับสายตาต่างๆ ก็จะมีด้วยกัน ห้า ชนิด เริ่มต้น Index หนึ่งจุดห้าศูนย์ คือเลนส์ที่มีความหนาปกติ เหมาะกับคนที่มีสายตาสั้นไม่มากและเอียงไม่มาก Index หนึ่งจุดห้าหก คือเลนส์ย่อบางขนาดกลางก็จะมีความบางกว่าเลนส์รุ่นแรก Index หนึ่งจุดหกศูนย์ คือเลนส์ย่อบางที่เหมาะกับคนที่มีสายตาสั้นและยาวไม่เกิน ห้าร้อย Index หนึ่งจุดหกเจ็ด คือเลนส์ย่อบางพิเศษ เหมาะกับคนที่มีสายตาสั้นและยาวไม่เกิน หนึ่งพัน และสุดท้าย Index หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง หรือ Index หนึ่งจุดเจ็ดสี่ คือเลนส์ย่อบางพิเศษ เหมาะกับคนที่มีสายตาสั้นและยาว พันขึ้นไป เพราะตัวเลนส์เขาจะมีความบางเป็นพิเศษและบางสูงสุดเลยค่ะ ข้อสงสัยด้านปัญหาและเลนส์สายตา คอมเมนต์กันมานะคะ